คุยอันนี้แล้วเนาะ
เนี่ย
ครับ ไข่ลงมาแล้วครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เหมือนวันนั้นก็เหลือนี่
เออ วันนั้นนักเกินเนาะ ปลาตัวเดียวอะ นี่ก็ตัวเดียวแต่ตัวน้อย
เรียกว่า ปลาบอกปลาอี ปลาบอกปลาอี
อู้
ม่วนใจ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
บ่ได้ก็อย่าคาดจื้อ
มา ได้เหรอ
กุ๊กก่อน ป้อครัวประจำรายการ
สวัสดีครับ มาแหมแล้วนะครับ <laughs> ยามแลงนะครับ วันนี้ อ๋อ ก่อนอื่นต้องขอบคุณป้อหลวงลาดนะครับ ท่าน สจ. นะครับ ไอ้สาครด้วยนะครับ เนอะ มีเมนูมาแหมแล้วนะครับ ลาบป๋าแล้ววันนี้นะครับ ได้ป๋าน้ำก๊กมา ไอ้ก็ลาบตั๋วใหญ่นี่ก็ปอกอะ เนาะ
เดี๋ยวนะ
จริงมันมีป๋าสร้อยป๋าหยังด้วยนะครับ แต่เบียร์จะลาบตั๋วใหญ่
มันจะสูนกั๋น
ลาบหมี่เนาะ นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเบียร์ลาบไปก่อน เครื่องหมี่เดี๋ยวเขาก็จะซอยนะครับ มีประเภทหอมแดง หอมขาวนะครับเนาะ ขิงนะครับ จะไคร้นะครับ หอมปะทวดกรอบหรือว่าหมี่นะครับ คุยอันนี้แล้วเนาะ
เนี่ย
ครับ ไข่ลงมาแล้วครับ
น้ำลายเริ่มปุ๊ละ
<laughs> เนาะ โคตรเขียวอะ ใจ๋เย็น ใจ๋เย็นเหมาะขนาดละ ตี้หันขาวๆ นี่น้ำมันนะครับเนอะ เป๋นไข่ เอาแจ่เครื่องหมี่เอาไว้ก่อนนะครับ สัก 5 นาที
น้ำมันหมูอะ
เดี๋ยวทอดทีเดียว มันจะได้กรอบพร้อมกั๋นครับ มีตังในก็มีขิง หอมแดงนะครับ มีจะไคร้นะครับเนาะ ส่วนอันนี้มันเป๋นหอมขาวนะครับ เปิ้นมีมาเรียบร้อย ก็ลดมาตรงนี้เนี่ยเนาะ
ลดก๋ำลังคนไว้หน่อย
<laughs> เดี๋ยวรอสักกำนะครับ น้ำเดือดละ
นี่น้ำเดียว
โอ้ เจ๊คงนาง เจ๊รถเกลียวมาแล้วนะครับเนอะ <laughs> เออ จ้วยเป๋นป้อครัวต้มหัวป๋าก่อน โครงป๋า เขาจะตักน้ำซุปไว้นะครับ มาปรุงลาบดอย ใช้คาราโอเกะเหมือนกั๋น
โละมาอยู่กับไอ้ชัย
มันก็บอกแล้ว เออ ละวันนี้ เอา เดี๋ยวปล่อยมันป๋าสุกสักหน่อย เดี๋ยวเขาตักเอาน้ำซุปสักถ้วยนะครับ แล้วก็ปรุงไม่รู้เนาะครับ ซุป โซ่ โซ่ โซ่ก่อน เฮ้ย น้ำซุปเผ็ดอะ ถ้วยน้อย ถ้วยน้อย เออ เออ ใส่หน่อย
ได้ ใส่ปีด้าไปถึงออกไปพอแล้ว
ใส่หน่อย เออ เดี๋ยวน้ำมัน พริกนี่เขาตำตุนหอมขาวด้วยนะครับ เก็บ เก็บเลย
กี่พันไร่แล้ว
น้ำใส่ เออ น้ำใส่ ครึ่งถ้วย เออ ปิดแก๊สแล้วเนาะ อ้าว เดี๋ยวรอพริก ปิดแก๊สเลย รอพริกให้มันเย็นก่อน เออ ใส่นะ พริกมันติดครก เทใส่เลย เออ เออ
อ๋อ
อ้าว เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ใจเย็น วันนี้ป้อครัวใส่คาราโอเกะมาแล้ววันนี้ <laughs> แล้วแม่ครัวคนใดก็มาเลย ต้องไปได้จัดการเอง
เออ ตรงข้ามมันน่ะ
สักครู่ สักครู่ครับ
แต่หน้าเดี๋ยวไว้ปรึกษายันพอ
มาแล้วครับ ใส่คาราโอเกะ มือกง มือกลาบ เหนียว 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 เหนียว
เพราะว่ากำลังจะลุกจากลำปูนมา ตะกี้ไปโกนลาบตี้ลำปูนมาว่ะ เออ ลงรถมาก็พังมานี่เลยว่ะ
คิวยาว คิวยาว คิวทอง ลาบเหนียวล่ำ
ยงยังค่อยพอเหมือนกันเนาะ น่าว่า เอ๊ะ
ถ้ามาเจ็บท้องก็ขอยาแก้หน่อยเถอะครับ
บอกว่าเอาให้หน่อยก่อน ก่อนจะกลลาบ
เจ็บท้อง แก้เจ็บท้องหน่อย นิดเดียว
เออ
นะ
สีหิวไม่เห็นนี่
อันนี้เอาลาบมานักก็ลาบมานั่น
นะ บ่สู้อะ บ่แข็งแรง
โอ้ เดี๋ยวเก็บเกือบปนมิ้นน่ะ
หัวอันเอาปลาบอกมานี่เนาะ แปลปลาบอกดิ้นเนาะ เรือ
ดูจะเป่าเขาหาเลยจริงเหรอ
เจ๊เขาจิ้มมอเตอร์ไซค์ได้ก็ว่าเกลือ
ไม่ใส่เกียร์
เนาะ ตั้งที่นี่เหรอ
จักอย่าง
เมีย
รับ
เกลือป่นอะเบียร์
เขาใส่ เขาใส่ผงชูรสผม
นี่ผงน้อย
ใส่แล้วนะ คำใส่แล้ว
ผงน้อย
ผม ไอ้คนไหนเด็กน่ะ
สูตรนี่ปลอด ใส่น้อยให้น้อยกะ
เออ ครับ
น้อยน้อย
ใส่ให้น้อยเต๊อะ มันจะได้ปากจับคอ เมื่อกี้นกนะ ใส่ฝา ฝาเดียวพอ
โอ้ คว้า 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 มันจะได้มักมันคว้า
บอก จ่อนนะจากใบเดี๋ยว เดี๋ยวเนาะ เออ นี่เรานี่มี นี่มี นี่มี นี่มี
เฮ้ย หายไปไหนหมดละ
ชีวิตคนบ้านนอก
โอ้ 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 โอ้
เกียร์ เกียร์ เกียร์นะ
เกียร์นะใช่
เกียร์นะ เกียร์นะ
เออ เกียร์ปนจังมัน ถ้าเป็นเกียร์เม็ดนี่ครบลั่วๆ เลย
เกียร์แม่ เกียร์กู้ อีผม
เออ เอาละครับ
อย่าไปกลัว อย่าไปกลัว
ก็มีใส่สิ
ปาโธ่ มึงว่า ขนาดตกน้ำเนี่ย จี้บุญ บุญนี่ยังเป็นอย่างนี้
ตังไงเหรอ อะไรตัวไม่เห็นเนี่ย
ครับ คนไปคนไปจริงๆ มันจะเหนียวคนเดียวนะครับเด้อ
ไปอัน
ลาบถ้าแล้วลาบนักลำไป มันต้องโคเสียดาย
ไปเอาไปเก็บ ไปเอาหอย
แบ่งกันไปคน
ไม่มีอย่างไปเอาหอยที่ไหนมาหอย
มาแล้วครับ เริ่มเหนียวแล้วเนอะ ครับ
วันนี้เหมาหมองเงียงด้วยก็ได้ก้า
เออ เงียงอายเปิ้น <laughs> จ้าเนาะ
เพราะนี่ป๋านี่มันเป๋นป๋าน้ำจืด มันบ่ใค่เหนียว
มันต้องเหนียว บ่ต้องรู้ มันต้องกลัว
แน่ หันก่อ
น้ำมันก้นนะ
ตา เดี๋ยวนี้
โอ้
มานี่ ครับ 3 ชั่วโมงยังบ่ได้สูบบุหรี่เลย
ก็หันรถไถกี้ รถไถเอกลุกนี่ไปด้วยมันเจ๊กะ
เออ หันมา โทรศัพท์ก็หาบ่ฮับ
รถเอกนั่นน่ะ รถไถ
เดี๋ยว ผูกลาบไก่บ่
หืม ลาบไก่ เหมาะอยู่เนอะ ลาบไก่
ต้องถามเจ้า ต้องถามตัน
เหมาะ
เออ ครับ
มีมันจะหนัวหน่อย
มา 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 เออ ครับ มีเครื่องมีครับ
เนี่ย เดี๋ยวครับ เอามาใส่ ใส่น้อง มา มา
นั่งใส่ ใส่ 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 นางเขานางได้คั่วว่ะ
เจียว เจียวมา ใส่ อย่างมาเลย มาเลย หอมเจียว
หอมเจียว หอมเจียว
ใส่อ่ะ มาใส่หมดเลย ผักเผือกใส่ได้หมด
นี่ เมนูเร่งด่วน นั่นน่ะ ต้มเติมเตรียมพร้อม ดู เบียร์กินข้าว เบียร์อุ่นข้าวก็ได้นะเบียร์
วันนี้เหมือนวันนั้นก็เหลือนี่
เออ วันนั้นนักเกินเนาะ ปลาตัวเดียวอ่ะ นี่ก็ตัวเดียวแต่ตัวน้อย
เดี๋ยวว่า นึกว่าปลาบอกตัวอี ปลาบอกตัวอี ไอ้หันตีเอาแล้ววันนั้นไอ้มาลาบกับกำลังปลาบอก จุดเหมาะอะ ตัวจะนี่อยู่
เพื่อนวัดมาเร็วๆ นะเพื่อนวัด เออ เอามาสักกึ่งตั๋วแล้วกุ้งนางชอบกิน <laughs> หวานจวก <laughs> แซลมอน
โอ้
มา
ไอ้ว่าเราปลากุ้งนางนี่เสือทุ่มหัวไปตั๋วหน่อ
ร้องเพลงเก่งแหละ
เหรอ
เออ เอาละครับ มา พร้อมเสิร์ฟ
ลาบมัน
นี่เงียงได้อยู่ ตึงกุ้งนาง ฝีมือระดับไหนแล้ว เออ นี่
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก้นรอบเลยโป๊ะขึ้นหน่อย เออ ก้นรอบเลย ก้นรอบ
หน่อยเดียวไอ้ เดี๋ยว หน่อยเดียว เดี๋ยวเอาหมูนั่น เดี๋ยวกุ้งนางเขา
ลองกุ้งนางเนาะ ก็อย่าบอกไปแล้วเนี่ย
นี่มอมแล้วเลย อันนี้เนี่ยเราหลัง
มือระดับไหนแล้ว
เป็นห้าหกคนเขาถึงหมด
อีบลงแกงกำก้อยก็
นี่กับวัดยังโรตีนี่
ใส่ตักมันกับไปคั่วใน
เออ ออกคั่วในนะ
คั่ว
คั่วน้ำเนี่ย เอาหลายๆ เออ ลาบติดเปลือง
กินไก่เยอะคน อันนี้คั่ว อันนี้ เอียพอแล้ว
นี่ใส่เลยเหรอ
นี่ใส่นี่เลย
อันนั้นใส่เลย อันนี้มีคั่ว คั่ว
ใส่หมดเลยก็เลย
หมดเลย เออ พอนั่งอยู่นี่กี่คนนะ พอกะ พอกะ
อันนี้โอ้ นี่มันบอกหน่อยที่ได้ตักอะ จะได้ปีนคุยกันเสียก่อนเนี่ย แล้วก็ใส่จาน โฆษณาสิ
เอ้ย เอาไปที่เก่าแล้วคนหล่อเลยสักหน่อยนี่
หมุนถ้วยแล้ว หมุนถ้วยแล้วปีนถ้วย ล่างๆ เหมือนกันแล้วเนาะ
ครับ แล้ว เอ๊ะ พอกิ๋นวันนี้เดี๋ยวพอ เดี๋ยวเอาโซ่หลอมคน คนขึ้นมาติ๊กอะ
มา
ขอเข้าปั้นเด้อ เบียร์ไปไหนนี่
เบียร์บอกเขา เขามาแล้ว เขามา
ให้กันได้ว่าเปิ้นกิ๋นแล้วหันรถกิ๋นว่า
อ่ะ
ผัก ผัก ผัก
มันเปิ้งอย่างนี้
น้องผักอ่ะ
โอ้
ผัก น้องผัก
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ผัก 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 มา
ได้เหรอ
นั่น
ถึงว่าแล้ว
โอ้ วันนั้นได้กิน ขอโทษครับ
จะเป๊ะยังเป๊ะไว้ดิ
เก็บมือ
อันเนอะ
เออ เออ เออ
โอ้ โล่ง
โล่งค่อยนอนกัน
โอ้ จ้างเลย
เนื้อแต่เฮ้ย เออ ก็หลับซอยเนาะ
มาน้ำก๊ก
เฮ้ย ตาบ่ะ
เบียร์ ไอ้เบาอุ่นเข้า
เสียดายมีข้าวฮ้อนๆ ยังบ้านอุ่นมันยังหอม
ก็อุ่นแน่ ข้าวมีแต่ไม่ได้อุ่น
กี้ก็ว่าจะได้เนาะเบียร์เนาะกี้
ตั้งอะไรเนี่ยไอ้เบียร์
ครัวแมงจอนเนี่ย
เก็บตกจากตะคืน
ครัวเลยบ่ะเออ
แมงจอนเลย
มันเลิกอยู่ในวันอุ้มมัน
เลิกยัง
เขียวดูพออ้วนปุ๊บ
ไม่ว่าตั้งแต่ไปวงเขียว
อันนั้นอย่างจะได้น่ะ ในจานก็มีเหรอ
ยัง ล้างถ้วย เหนียว
มันเหนียวแล้วไหม
อันนี้มันสุดยอดตี้มันติดตี้มันน่ะนี่นะ
มาดู
ถึงเพี้ยถึงดีอยู่
แก้วเดียวไปหมดอย่างต้องหลายแก้ว ติดปากนี่หลายแก้วนะ แก้วเดียวหมดเลย
เออ ก็กัน
โอ้ย กำมัน
ว่านะ ไอ้ชัยมา กูนางนะ อุ่นยาเข้าอุ่นเข้าเด้อ
เขาเย็นกะ
เออ เอา
จี้เอาฮะ
กินนะ เออ จี้ให้เน็ตอยู่
จี้เข้า
กี้หัวไก่แล้ว อะไรมาแล้วว่ะ เอ๊ะ เปิดไฟเจ๊กลึกดีเลยฮะ อีดอก
บอกเลยครับ หลากหลายเมนู
ผมลูกหนองไม้
ป๋า
เออ ไก่ เอ๊ะ เปิดอัน โอ้ ปิดหัว นี่ที่มาเด้อ
ไอ้เบียร์เริ่มเต้นแล้วครับเนอะ เอ้ย เฮ้ เฮ้
ไอ้เบียร์ตัวว่างก็ถูก พี่แดงมาเข้าใจมายกแก้ว
อ่ะ เบียร์มา
ได้ ได้ ไปกินก่อน ไปกินก่อน
ค่ำคืนนี่ ก็พอสมควรละ
สำหรับน้องๆ น้องๆ ที่กลับไปก่อนนะครับ เออ
ไม่เป็นไร กลับไปก่อนก็ไม่เป็นไร
ออกไป
กลับไปเถอะ
อ่ะ เบียร์ ฝากกดไลค์กดแชร์นะ กดไลค์กดแชร์ เออ กดไลค์กดแชร์นะครับ
เดี๋ยวมันจะไป
ห้อมลากกันเถอะเนอะ เออ
ก็จะมาเก็บแก้วละ
ใครเต้น ใครเต้นได้อย่างเปิ้นเนี่ย ติขยึก ขยึก ขยึก ขยึกอีเนี่ย เออ
ก็ถาม
มันเต้นแบบได้อ่ะ
ถามว่าเบียร์บ้าน เป็นว่าใหญ่บ้านเฮากันก็นึกว่าไปอยู่กรุงเทพฯ มาบ่ได้
เออ เบียร์มา มาอยู่
โอ้ ตอนนี้ทีมงานเขาจะกลับนะครับ ใช้คาราโอเกะนะครับ ขอบคุณมากนะพี่ ครับ ครับ มิตรภาพเหมือนเดิม เจอกันนะพี่
ครับผม
โอเค ครับ
เดี๋ยววันฮือเรื่องรายเล่าเองไปเนาะ
ครับ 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 โอเค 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 ครับ เมนูลาบไก่ คอยติดตามนะครับ ไปละ ไอ้โง่ <laughs> ครับ ตอนนี้ทีมงานเขาก็ปิ๊กแล้วนะครับ ลาบป๋ากันเนาะ <laughs> โอเคนะครับ จะใดก็ขอบคุณแฟนคลับนะครับ ที่เข้ามาติดตามนะครับ เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจ เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับ คนอาจจะดูสัก 1,000 2,000 แต่อย่างน้อยก็เป็นกำลังใจนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปตี้ว่าเปลี่ยนอาชีพใหม่ บ่ฮู้อาชีพหยังเนี่ย เดี๋ยวคอยติดตาม ปี้วันก็ เดี๋ยวเจอกันเมษานะครับเด้อ ปี้วันนะครับ ปี้สาวเฮานะครับ โทรมาแต่คืนละ คืนก่อน โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเฮาปะกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ไป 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 อย่าไล่หมาเหรอ